วัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่ะวันนี้ผมพามาดูนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ท่านผู้ชมดูเองก็แล้วกันนะครับผมจะสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆนะพอดีเจอพักพวกกันมานั่งส่องพระที่สนาม เอาอาจจะมีมีซาวแท็กด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ะฟังหูไว้หูนะนะครับ ส่องอะไรลูกพี่
ก็พระประจำตัว
ครับ อ่าชุดนี้น่าจะเป็นพระที่สายที่พี่เขาชอบนะครับเพราะว่าชุดนี้ทั้งพวงเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอขยายนะขอขยาย
ทั้งหมด
อ่าขอดูหน่อยเขาว่าหลายตังค์นะอ่ะมาดูนี่ถือว่าหลักๆเลยนะท่านผู้ชมนะ มีบางอันก็ส่วนใหญ่ซื้อจากเบอร์ใหญ่มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซื้อจากสายตรงมาใช่ไหม
ใช่
ไม่ค่อยได้เดินซื้อเองเนาะ
ไม่ได้เดินซื้อเองแต่ถ้าแต่ถ้าถ้าเห็นถ้าเห็นแบบเนี้ยก็จะซื้อเองเหมือนกันแต่ว่าจะซื้อแบบแบบปัจจัย
ส่วนใหญ่เพราะว่าเขา อ๋อเพราะว่า อ่าเพราะว่าหลักผ้าหลักหลายๆหมื่นนี่ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญก็บางทีก็อาจจะโดนได้นะในสนามนะ
เรียบร้อย
หายากอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อันนี้พระอะไรครับเนี่ยครับ
เหรียญทำน้ำมนต์
ชัดไหมท่านผู้ชมชัดไหมกล้องผมอาจจะไม่ชัดนะครับ
เหรียญทำน้ำมนต์
อันนี้เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะ
อ่า
อันนี้ขออนุญาตนะครับผมไม่เคยผ่านมือแล้วก็ดูไม่เป็นด้วยเพราะเป็นผ้าหลักหมื่นมั้งนี่เนาะ
อ่า
ตอนเช่ามาเช่ามากี่หมื่นครับเนี่ย
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าบาทเลยโอ้โห
แต่ตอนนี้ลงแล้วเราตอนนั้นต้องช่วงพีคก่อนโควิด
เหรอ
ก่อนโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อนอ่า
ก่อนโควิดเป็นช่วงพีคไง
โอ้โหใจถึงมากเลยนะครับนี่ครับถ้าไม่เคารพศรัทธาจริงๆไม่กล้าเช่านะท่านผู้ชมนะ
อืม
อันนี้จริงๆอ่ะพระพระชุดนี้ก็เป็นพระหลักอยู่แล้วเนาะ
พระหลัก
นี่ถ้าใครไม่รู้นะท่านผู้ชมนะเหมือนพระใหม่ๆนะแต่ว่านี่คือ พระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
เหรียญหลักเลย นี่คือเหรียญ
ถือเป็นเหรียญหลักนะครับนี่
นิยมสุดแล้ว
ถือเป็นเหรียญหลักนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ
นิยมสุด
หลักหมื่นนะครับแบบนี้นะหลักหมื่นต้นๆเนาะอ่าสวยๆ
อ่าหมื่นต้นใช่
อันนี้เป็นเลี่ยมเดิมนะท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่บ้านแบบนี้นะครับถ้าเป็นพระแท้นี่ เอาว่าหลักหมื่นนะแต่ว่ามีเก๊ดีนะผมบอกไว้ก่อนนะในสนามนี่เยอะมากนะครับ
ก็ ก็ดู
องค์นี้ไม่ได้ไม่ได้เดินซื้อเองเนาะ
ไม่ได้เดินซื้อเอง
อ่าไม่ได้เดินซื้อเองอันนี้ซื้อจากมือใหญ่มานะไม่ต้องระบุชื่อนะ
สายสายตรงสายตรง
สายตรงซื้อก่อนโควิดหน่อยนึงเหรอ
ก่อนโควิด ช่วงพีคพอดี <laughs> ใช่ใช่
อ๋อช่วงที่ว่าโบนัสออกนะ อ่าโบนัสออกเพราะว่า ดีแล้วนะเพราะว่าซื้อก่อนโควิดเพราะช่วงนั้นโรคระบาดมันเยอะ
โอ้มันอันนี้น่าจะ
อ่า
ห้าหรือหกหกปีห้าปีหกปี
ใช่ใช่นะเพราะว่าหลวงปู่ก็ได้คุ้มครองเนาะเพราะหลวงปู่บอกว่าจะเกิดโรคระบาดร้ายแรงนี่ท่านผู้ชมดูครับ
ก่อนโควิด อืม ใช่
จริงเท็จประการใดท่านก็ฟังเอาเองนะผมมีหน้าที่มาสัมภาษณ์เปิดมุมมองของแต่ละท่านนะพี่เขานี่มีความเคารพศรัทธาใน องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำมากนะท่านผู้ชมนะนะครับเห็นไหมครับชุดนี้ทั้งหมดเลยมั้งอ่ะเรามาดูรายการต่อไปนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักอยู่นะเนี่ยนะเป็นหลักอันนี้เดินซื้อเองไหมครับเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าเดียวกัน เจ้านี้แหละ
ไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะท่านผู้ชม
อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ เออพอพอดีมีมีเลี่ยมแล้วไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเอายังไงดี
เออสะท้อนแสง
สะท้อนแสง เอ่อ
แล้ว
ไม่ชัดเลยทีนี้
เลี่ยเลี่ยมมัวด้วยแหละเลี่ยมมันนานแล้วเลยเลยเลยมัวมัว
เอออ๋อนี่นี่ชัดแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระหลักหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ลูกพี่หลักหมื่นไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงนะสภาพนี้ไม่ถึงนะ
ไม่ถึง
อันนี้เป็นหลังท้าวเวทเขาว่านิยมเหมือนกันนะเนี่ยนะ ก็ถือว่านิยมนะครับท่านผู้ชมนะ
จริงๆอันนี้วัดไม่ได้สร้าง
อ๋อวัดไม่ได้สร้างโอเค
อันนี้คุณพันคุณพันประธาน
อ๋อท่านคุณพันธ์โอเคนะครับ
คุณพันประธานฝ่ายฆราวาส
อ่าขออนุญาตนะเดี๋ยวผมขอเพราะว่าเดี๋ยวขยายไปก็อาจจะไม่นั่น นี่ครับจุดไทแม็กเออนี่ชัดแล้วพี่ๆ <laughs> อันนี้ชัดแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้เราขยายไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้พี่เขาบอกว่าซื้อมาหลายหมื่นนะซื้อมาหลายหมื่นนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมเจอที่สนามผมก็ไม่กล้าซื้อนะเพราะว่าเป็นพระหลักหมื่นนะครับ
ผมเจอผมก็ไม่กล้าซื้อเพราะเก๊
ท่าน ท่านเห็นอยู่ที่บ้านอย่าคิดว่าพระเขาเล่นถูกๆนะแบบนี้นี่นะครับโดนกินตับมาหลายคนแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้หลักหมื่นหลายๆหมื่นนะ
หลายหมื่น
สวยๆหลายๆหมื่นนะครับอ่ะ
ตอนนี้ก็ราคา drop ลงมาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่ะเอาไว้ก่อนนี่และอันนี้นะลูกพี่
อ่ามงกุฎเพชร
อันนี้มงกุฎเพชรนะโอเค
มงกุฎเพชร
เมื่อกี้จุดไทแมทผมอยากให้ดูเหรียญทำน้ำมนต์แหละเนาะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่า
อันนี้หลักร้อยไม่อันนี้เป็นเป็นย่อยอันนี้เป็นย่อย
อ่าไม่เป็นไรครับ ย่อยแต่ว่ามีความพุทธคุณไม่ย่อยนะไม่ว่าจะไม่จะว่า
พุทธคุณพุทธคุณเลื่อนยศ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าหลักอ่าเขาเรียกว่าหลักร้อยหรือหลักหมื่นนี่ก็พุทธคุณเท่ากันนะหลวงปู่ให้เท่ากันนะ
เลื่อนยศเลื่อนยศ พุทธคุณ ใช่
ไม่ได้ว่าอ่าไม่ได้แยกยากดีมีจนเนาะ นี่ผมก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูเจอแบบนี้ท่านรับเงินหลักหลายๆหมื่นนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าต้องแท้ด้วยนะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้แหละพี่เขาบอกว่าเขาซื้อมาจากสายตรงหลัก
เบอร์ใหญ่
หลายๆหมื่นช่วงโบนัสออก
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเดิมเลี่ยมเดิมดูเลี่ยมให้เป็นเลี่ยมเดิม
แต่ว่าตอนนี้น้ำเข้าไหมตอนซื้อมาเนี่ยน้ำเข้าไหม
อาจจะยังไม่เข้าอันนี้
อันนี้ผมเห็นสนิมเขียวนิดนึงอ่ะ
อันนี้ห้อยเองห้อยเองเหงื่อเข้า
เนี่ยเห็นไหมสนิมเขียวนี่ต้องไปทำยังไงอย่าให้เลิกกว่านี้นะ
เออ ก็ต้องหา
ไปไปไปเลี่ยมเลี่ยมทับเลยดีกว่าผมว่านะ
ต้องหาวิธีเลี่ยมทับครับ
ไปเลี่ยมทับเลยดีกว่าเพราะว่าผมเห็นพี่เขาห้อยมานะครับ ไปไปมามาพี่เขานี่เอาว่าถือว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับนี่ครับเพราะว่า หนึ่งต้องมีความเคารพศรัทธานะ
ถูกต้อง
เราเช่ามาด้วยความเคารพศรัทธาแล้วก็กล้าจ่ายหลายๆหมื่นนี่แสดงว่าเราก็ไม่ได้สนใจพระจะขึ้นจะลงนะเพราะว่าเราใช้พุทธคุณอย่างอื่นมากกว่านะท่านผู้ชมนะ
อืม อ่า ฟัง
ถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชมนี่
ฟังคำสอนด้วยไม่ใช่ว่าอันนี้อย่างเดียวคำสอนดี
นี่ ตอนแรกอ่ะที่มาเดินผมเห็นเขาห้อยหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะแต่ว่าทีนี้ก็เห็นกันเดินประจำก็ก็ถือว่าเป็นพรรคพวกกันแหละครับมาเดินมาคุยกันก็สนุกสนานตลอดเลยนะ
อืม
เราไม่ได้ว่าไปรังแกอะไรกันทีนี้ผมก็ เห็นเขาห้อยมาเยอะเขาก็ให้ดูก็แบ่งปันกันดูนะอันนี้ผมก็เชื่อพี่เขานะครับอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะ
เรือเรือเรียกอันหนึ่งนี่
อ่ะอันนึงเหรอมีอีกเหรอลูกพี่
แก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัดนึกโอ้โห
แต่ว่าเนี้ยดูดูดูยาก
อะไรตังค์ไหมนี่ลูกพี่ราคายังไง
หลักพันนะนี่
โอ้หลักพันเลยเหรอ
เออแต่ว่าดูยากเนื่องจากว่าไม่มีจุดดู
อืม ผมไม่มีจุดดูผมก็ดูไม่เป็นเนี่ยผมผมนี่ผมส่องอยู่ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะองค์นี้ผมจะจำไว้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับท่านไหนที่เห็นพระ ทำน้ำมนต์นะเขาเรียกพระทำน้ำมนต์
เหรียญเหรียญทำน้ำมนต์
อ่าเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญนี้ก็ขอให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยเฮงเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันทั่วหน้านะครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีครับ